เตือนภัยเศรษฐกิจ สองพันยี่สิบหก เอส ซี บี อี ไอ ซี ชี้อาจโตต่ำสุดในรอบ สามสิบ ปี ตัวเลขไม่เคยโกหกครับ และตัวเลขที่ออกมาวันนี้ทำเอานักเศรษฐศาสตร์ทั้งวงการต้องสะดุ้ง เอส ซี บี อี ไอ ซี เปิดเผย เจ็ด คำถามสำคัญที่ชี้ชะตาว่าเศรษฐกิจไทยกำลังถอยหลังเข้าคลอง ขยายตัวต่ำสุดในรอบ สาม ทศวรรษ ผสมโรงกับค่าเงินบาทที่แข็งค่าที่สุดในรอบ สี่ ปีครึ่ง ณ เวลานี้นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นสัญญาณของพายุลูกใหญ่ระดับโลก คลิปนี้เรามาแกะรอยข้อมูลต้นฉบับกันครับว่าความจริงมันน่ากลัวแค่ไหน ทำไมถึงน่ากลัวขนาดนั้น เอส ซี บี อี ไอ ซี มองว่าปัจจัยเสี่ยงหลักๆ มาจากนโยบายทรัมป์ สองจุดศูนย์ ที่ทำให้สงครามการค้าเดือดระอุ ส่งผลให้เศรษฐกิจโลกปี สองพันยี่สิบหก อาจเหลือการโตแค่ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งแน่นอนว่ากระทบการส่งออกไทยเต็มๆ นอกจากนี้ยังมีปัญหาในบ้านเราเอง ทั้งหนี้ครัวเรือนที่ยังสูงลิ่ว และรายได้ของพวกเราที่ฟื้นตัวช้า เรียกว่าของแพงแต่ค่าแรงไม่พุ่ง ใครที่ถือเงินดอลลาร์หรือว่าทองต้องฟัง เพราะตอนนี้ค่าเงินบาทแข็งตัวที่สุดในรอบ สี่ ปีครึ่งแล้วนะครับ แข็งจนน่าตกใจ สาเหตุส่วนหนึ่งมาจากการเก็งกำไรในตลาดทองคำ จนทำให้ท่านผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยต้องออกคำสั่งคุมเข้มธุรกิจการค้าทองคำ และจับตาการซื้อขายดอลลาร์อย่างใกล้ชิด เพื่อเบรกความผันผวนนี้ไม่ให้กระทบผู้ส่งออกและพวกเรามากเกินไป สรุปสั้นๆ คือปีหน้าจะเป็นปีที่ไม่ง่ายครับ เศรษฐกิจไทยกำลังเจอบททดสอบหนักทั้งจากกำแพงภาษีโลก และกำลังซื้อขายที่หดหาย ใครที่วางแผนจะก่อหนี้ก้อนใหญ่ หรือการลงทุนที่มีความเสี่ยงสูง ช่วงนี้ต้องทำการบ้านหนักเป็นพิเศษ และอย่าลืมกระจายความเสี่ยงให้ดีนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดทุกความเคลื่อนไหวทางเศรษฐกิจที่จะกระทบการเงินในกระเป๋าคุณ อย่าลืมติดตามช่องของเราไว้นะครับ เราจะสรุปข่าวสารสาระดีๆ แบบนี้ให้คุณฟังเพื่อให้คุณรู้เท่าทันและปรับตัวได้ก่อนใคร สำหรับวันนี้ต้องขอตัวไปเช็คพอร์ตก่อน แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ อย่าลืมกดติดตามจอมข่าว เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดข่าวสารสาระดีๆจากเรา